อาจารย์มนาอาจารย์มาไว้ก่อนไหม มาไหมอาจารย์แซมสมัครนะทั้งคู่ทั้งคู่อาจารย์กาเลยวันนามานะ วันนากับอาจารย์มนัสพันธ์คุณม่อม จะมาคุณออกมา ปราณีเรืองพิจิตรเขาย้ายใช่ไหมปราณีเรืองพิจิตรออกนะโอเคออกไปแล้ว พัชริมานะอาจารย์ดูเราส่ง ต่อไปค่ะเดี๋ยวนะ ใครที่ประวันก้านพี่ไม้ โอเคลูกเสือนะอมรศรีจักรพงศ์ มาไม่มาเอาไว้ก่อนคุณส่งแสงขาม มานะคะ สมปองยอดรัก สมปองมาไหม ไม่มานะโอเคเว้นไปประภาพรสุขรัก ไม่มา พิมพาไม่มาคุณผันพี่ผัน พี่ผันมานะ ลูกเสือนะลูกเสือนะเอากาปิยพรปิยพรค่ะ สำราญราชไม่มาวันนี้ไม่มาชนทิชา ชนทิรามานะ ค่ะสมหมาย พี่สมหมายแม่ยายนะผู้ใหญ่กำนันมาได้ไหมลูกเสือมาโหสุดยอดอำพรศรีมาได้ไหม อำพรศรีมาได้ไหม อำพรศรี แล้วมีกลุ่มเธอมาได้กี่คน ที่จะมาลูกเสือชาวบ้านเราเนี่ยนะบอกนายกหรือยัง งั้นกลุ่มโน้นว่าตัดกันไปเนาะ พิการแล้วกันไหมเอาพิการไหมอยู่เป็นหัวหน้าแล้วกันนะ ตัดไปกลุ่มโน้นเนาะจะได้ดูดีนะโอเคไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเว้นเขาไว้นะคะต่อไปใครนะ ต่อไปใครคะ คุณเชียร์คุณเชียร์อยู่ไหนเชียร์ เชียร์มันไม่มาหรือทำไมไม่มาธรรมดาธรรมดาเขาเสียอ่ะสี่ละเพิ่ม เกือบครบแล้ว ขอโทษ หกสิบเอ็ดมา มานี่มานี่ ชวี เบอร์โทรศัพท์ ไอ้แค่ไอ้ออนมาโทรศัพท์ ครูรอปิดเทอมครูโทรศัพท์เรียกบอก